นี่ครับ อันนี้เป็นกวางอินโดนะผม นี่ครับ ไอตัวนี้อย่างก็
ยอดดอย
อันนี้ยอดดอยครับ อันนี้ก่อน
ขุนเขา
อันนี้ขุนเขาครับนี่ อินโดยอดดอยขุนเขาครับ แต่อันนี้ตัวไหนครับ
แดงเทอร์โบ
แดงเทอร์โบปะโทชื่อแต่ละตัว <laughs> ชื่อแต่ละตัว <laughs> นี่อันนี้แดงเทอร์โบแล้วครับผมชื่อมันครับ เอออ๋อถ้า ปีนี้มันลูกหลานยัดหกยัดโหดมันมีแล้วนะแกเนาะ
ไม่มีแค่
ไม่มีแล้วครับ มีแต่พันธุ์ใหม่ครับ ปีนี้ นี่ ปีแล้วก็เคยถ่ายครับ ใครไม่ดูก็สามารถไปดูได้ครับผมปูเขาเงี้ยวนู่นเขาเนี่ยอันนี้ของแง่มครับ
อันนี้ฉลามดำ
ฉลามดำ โอ้ฉลามดำชื่อแต่ละตัวครับ นี่ครับโหดๆทั้งนั้นครับ
ฉลามดำ
ฉลามดำนี่ผม โอ้มีนักเกินครับจำชื่อไม่ได้ว่าตัวไหนครับเดี๋ยวนี้
<laughs>
นี่ครับ ปีนี้
มีอีกหนึ่งตัว
มีหลายชื่อนะผม ปีแล้วที่เราดูครับมีแต่ลูกหลานยักษ์โหดครับนี่ ยักษ์โหดไม่มีแล้วปีนี้ยักษ์โหดไปลงมาละ <laughs> ยักษ์โหดไปหมด <laughs> นี่ครับ อันนี้ชื่อครับนักเกียรติ
เดี๋ยวกันจำชื่อไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นักเกียรติมาได้ฮัลโหลเขียนชื่อไว้ลูก เจ้าของบอกจำชื่อไม่ได้ครับมันมีเยอะเกินครับ นี่ ลองโจนลองโชว์โจรสักตัวก็
อ๋อไอ้นี่ชื่อมันอันนั้นเหมือนอย่างนี้
ชื่อครับตัวนี้
ไอ้ลองกองเหมือนอย่างนี้
โอ้ยลองกอง <laughs> ลองกองกะชื่อมัน
ไอ้ลองกองลูกยอดดอยนะเนี่ย
นี่ อ๋อเป็นลูกกัน
ปีแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นอ๋อพ่อปีแล้วครับผม
ลูกไอ้ลองกองอ่ะ
โอ้จำไม่ได้ว่าปีแล้วตัวไหนตัวไหนครับตัวนี้ นี่ครับ ปะโท มีแต่ชื่อคนโหดทั้งนั้นครับ แต่จำได้ก็ตัวนี้ครับนี่อินโดครับนี่เนี่ยขุนเขาตัวไหนก็ นี่อ๋อขุนเขายอดดอยครับนี่ เพราะจำชื่อได้ครับต้องขอสมาไว้ครับ <laughs> มีนักเกินครับ โอ้โท นี่ นี่ครับผมเจอได้ครับผมเจอได้ครับพี่มีครับ
ป้า
โอ้โหตัวโหดๆทั้งนั้นครับดู
แต่ละตัว
แต่ละตัวครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นพระเอกที่สุดละ เนี่ยครับ
สุดยอด
เขายาวใช้ได้ครับ
สุดยอดเลยนะ
อันนี้ก็กวางนี่หื่นกันอยู่ครับหื่นกันอยู่โอ้มันก็ไม่ได้หื่นกันด้วย
ย่อมแม่พัน
<laughs> จะมาหื่นกันด้วย กวางไม่อูดครับ หรือว่าเป็นกวางตัวเมียนะครับ แต่ว่าบ้านเขาฮ้องว่ากวางไม่อูดครับ นี่ ครับ พันธุ์ชั้นดีครับ
เป็นคู่ตัวนี้
อ๋อเป็นแฟนกันกะเป็นคู่กัน
เป็นคู่กัน
<laughs> อ๋อคู่กันครับ นี่ผสมพันธุ์กันได้เนอะครับนี่กัน
ผสมแล้วตัวเนี้ย
อ๋อผสมแล้วเนาะ
มันเป็นตัวเมียคู่กัน
อ๋อเป็นคู่กันครับอ๋อเป็นแฟนกันครับ
ครับท่า
ปีหน้าก็ได้ลูกมันละ
อะไรเลอ
มันเนี่ยกีมันพอแล้วเกียรติมันนะกีมันนะเอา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 
อือหือ อือหือ
เอาเอา
อือหือ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
อืมต้องละ
แต่ละตัวโหดทั้งนั้นดูครับดู ตัวในจื้อเนี่ยผมจำได้แล้วครับนี่จำได้ก็อันนี้ยอดดอยครับนี่ขุนเขาไปก่อนพี่เกียรติ ยอดดอยขุนเขา หมูครับจำได้ละลืม <laughs> มีเยอะเกินครับ นี่ มีทั้งหมดหกตัวครับผม นี่ นี่ครับ อยู่กับกวางน้าเกียรติอีกเช่นเคยครับผม นี่
อะลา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 
เอา เอา จะหื้น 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 เอาละครับ เอาละครับ กำลังผสมพันธุ์ครับวันนี้ เอาละ มาถ่ายคลิปกวางหื่นกันละล่าสุด <laughs> ดูเนอะ นะ ตัวเนี้ยเขาเนี่ยระเบิดแล้ว แต่ว่ามุมกล้องนะครับ มุมกล้องมัน ตัวเนี้ย ต้องปรับมุมกล้องก่อน นี่ครับ ดูเขา เขานี่ก็ตัวนี้ครับ ดู <laughs> ตัวนี้สั้นไปเลยครับ ตัวข้างบนเนี่ย <laughs> นี่ โอเค แต่ในมุมกล้องมันอาจจะเหมือนจะยาวเต้ากันนะ โอเค ขึ้นอยู่กับมุมกล้องนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้มาโจนครับ แต่มารีวิวว่ากวางตัวไหนเท่ เท่ดีแล้วก็ชื่อมันตัวครับ
นี่
นี่ นี่ นี่ นี่
ตะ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  ดู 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 ยอกละ ซื้อมา
ซื้อมา อ๋อ น้าเกียรติซื้อมาครับผม
มันมี เขาเอามาทำพ่อพันธุ์หมด
อ๋อ เนี่ย มาทำพ่อพันธุ์ครับ
นั่น
เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์เท่านั้นครับ
ปีหน้าเจอกัน
ปีหน้ามั้งครับ ปีนี้ยังมาต้อนยังบอกปีหน้า
ปีหน้าได้ลูกมาละ ปีหน้าเจอได้ลูก
อ๋อ แล้วตี้น้าเกียรติว่าลูกมันต๋ายมันเรื่องบ่ติด แต่ว่าเป็นด้วงมันนั่นน่ะ เออ โอ้ ปีนี้ไม่ได้ถ่ายด้วงบ่ เสียดาย
เออ เนี่ย ตัวเนี้ย
นี่มาทำพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้งามดีครับ นี่ โทษ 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 โอ้